ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ต้องหางานพิเศษทำ ทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่ว่าจะทำงานหนักมากเท่าไหร่ มันก็ยังไม่เพียงพอ ผมได้แต่หวังว่า วันใดวันหนึ่งข้างหน้า คงถึงโอกาสของเรา เคยมีคนกล่าวไว้ว่า วันธรรมดาวันหนึ่ง อาจนำมาซึ่งสิ่งพิเศษสุดในชีวิต และวันนั้นก็เป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตผม
ค่ะวันนี้นะคะพี่ก็มีพนักงานใหม่นะคะมาแนะนำให้กับพวกเรารู้จักค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนด้วยค่ะ เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ที่นี่ทำให้ผมได้พบกับเพื่อนใหม่
ให้เขาว่า brisket อยู่ตรงส่วนไหนคะ brisket จะอยู่ตรงช่วงท้องช่วงคอนะคะ โอเคค่ะแล้วเมื่อเราทราบแล้วนะคะเนื้อสันไหล่นะคะลักษณะเนื้อ
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างใกล้ชิดทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ได้ค้นพบความสุข จากรอยยิ้มของลูกค้า และได้เรียนรู้ว่าการทำงานด้วยความสุขนั้นเป็นอย่างไร ที่นี่สอนให้ผมเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่าเราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับผู้บริโภค ผมมีเวลามากขึ้น และได้ใกล้ชิดกับคนที่เรารักมากขึ้น สอนให้ผมได้รู้ว่า เราก็สามารถเป็นพลังที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นได้ และที่สำคัญ ที่นี่ทำให้ผมก้าวหน้า ได้สั่งสมประสบการณ์ และพร้อมที่จะแบ่งปันผู้อื่น
เรานะครับก็จะมีเนื้ออยู่หลากหลายประเภทนะครับ ก็จะมีเนื้อสันไหล่นะครับ เนื้อ brisket นะครับจะเป็นเนื้อที่มีมันแทรกค่อนข้างเยอะนะครับ ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ
มีค่ะ
เชิญครับ
ถ้าหนูอยากเป็นแบบพี่หนูต้องทำยังไงมั่งคะ
และสุดท้าย ได้ทำให้ผมรู้ว่า ยังมีคนอีกมากมาย ที่พร้อมจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา